นักโทษอัจฉริยะคนนี้กำลังนั่งมองรอยสักตัวเอง และจดโน้ตว่าชไวเซอร์อัลเลน 11121147 เขากำลังวางแผนแหกคุก แต่มันมีความหมายว่าอะไรกันนะ ไมเคิล สกอฟิลด์เป็นวิศวกรอัจฉริยะที่ยอมติดคุกเพื่อช่วยพี่ชาย เขาเดินสำรวจน็อตทุกตัวบนม้านั่งภายในสนามหญ้าของเรือนจำ เพียงแค่เขาสัมผัสก็รู้ได้ทันทีว่านั่นคือน็อตเบอร์อะไร และแล้วเขาก็เจอสิ่งที่เขาต้องการ มันคือน็อตอัลเลนเบอร์ 11121147 เขาใช้เหรียญขันน็อตออก แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เพราะที่ตรงที่เขานั่งอยู่เป็นที่ของทีโอดอร์แบล็กเวลโจประจำเรือนจำ ทีโอดอร์ยึดน็อตที่ไมเคิลขันออกมา ไมเคิลต้องการน็อตนั้นจริงๆ เพราะมันเป็นกุญแจสำคัญในการแหกคุก เขาเข้าไปค้นในห้องขังของทีโอดอร์แต่ก็โดนจับได้ เขาเลยแกล้งเนียนว่าจะเข้าเป็นพวกเพื่อขอน็อตนั้นคืน ไมเคิลนั่งฝนน็อตที่เขาได้มา ฝนไปเรื่อยๆ แล้วเอามาเทียบกับรอยสักที่ได้สักก่อนเข้ามาในคุก เทียบแล้วพอดีเป๊ะ เขารีบเอาน็อตนั้นไปขันน็อตอีกตัวที่ชักโครกในห้องขัง ซึ่งชักโครกนั้นผลิตโดยบริษัทชไวเซอร์ โอ้โห มันจะล้ำอะไรขนาดนั้น เขาเตรียมแผนการมาอย่างดี รอยสักบนตัวของเขาทั้งหมดคือกุญแจของการแหกคุกแห่งนี้